ดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำสิ่งนี้เลยค่ะ เพียงขวดนี้มะลิออกดอกดกตลอดปี
ขั้นแรกเพื่อนๆต้องมีต้นมะลิกันก่อนเลยนะคะเพื่อนๆก็ปลูกเองนะคะปลูกจากการปักชำกิ่งอะค่ะเพื่อนๆจ๋าขวดค่ะขวดเปล่าอย่าทิ้งค่ะเพื่อนๆอ่ะทำเลยค่ะเพื่อนๆตัดนะคะเราตัดสองส่วนนะคะคือส่วนนี้นะคะแล้วก็ส่วนก้นนะคะให้ขาดนะคะเพื่อนๆค่ะตัดเลยเออ่าส่วนก้นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าตัดเลยโอเคค่ะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนะคะเพื่อนๆก็บีบอย่างนี้เลยนะบีบให้ตรงๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ กรรไกรค่ะงับเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้นะคะ งับเลยเป็นปากฉลามเข้าไปอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆหนึ่งสองสาม สี่ ห้าค่ะอย่างนี้นะคะ โอเค จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นทางด่วนทางด่วนสำหรับพืชผักค่ะเวลาเพื่อนๆใส่ปุ๋ยลงไปในกระถางนะคะให้กับต้นมะลิค่ะ ต้นมะลิของเพื่อนจะได้รับปุ๋ยทันทีค่ะเพื่อนๆจ๋าปุ๋ยจะไม่ลอยอยู่ที่หน้าดินหน้ากระถางอะค่ะเพื่อนๆ ต่อไปค่ะเราก็มาทำดินปลูกมะลิงามกันแบบง่ายๆนะคะอันดับแรกนะคะเป็นดินปลูกหรือดินถุงที่เพื่อนๆสามารถซื้อตามร้านต้นไม้ได้เลยนะคะหนึ่งถุงนะคะ นี่นี่คือขี้เถ้าถ่านนะคะเราใช้ขี้เถ้าถ่านนะคะหนึ่งชามเลยนะคะนี่ค่ะในขี้เถ้าถ่านนะคะมีทั้งโพแทสเซียมแคลเซียมและยังมีสารซิลิก้าและซิลิคอนนะคะทำให้ต้นไม้พืชผักนะคะงามกันแบบง่ายๆเร่งดอกออกผลดีและสำคัญมากๆนะคะในขี้เถ้าถ่านยังสามารถกำจัดเชื้อรานะคะหลายท่านจะประสบปัญหาว่าปลูกมะลิไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยมีเชื้อราทางใบมะลิไม่ค่อยออกดอกเลยเพื่อนๆผสมนะคะขี้เถ้าถ่านนะคะไปในดินปลูกมะลิเลยนะคะอันดับต่อไปค่ะเป็นแกลบดำนะคะมีไนโตรเจนสูงทำให้ดินร่วนซุยดีนะคะทำให้รากของมะลินะคะชอนชัยหาอาหารได้ดีค่ะอันดับต่อไปนะคะเป็นทรายค่ะมีคุณสมบัติที่เย็นนะคะดินร่วนซุยดีเพื่อสามารถหาอาหารได้ดีรากฝอยของมะลิค่ะแตกแขนงได้ดีจ้าเป็นนะคะขี้ไก่แกบนะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆมีขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ ใช้ได้หมดเลยนะคะนี้ไม่ใช่เพียงแต่ปลูกสำหรับมะลินะคะเพื่อนๆสามารถปลูกต้นไม้พืชผักได้ทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นมะลิมะเขือพริกมะนาวนะคะไม้ดอกไม้ประดับค่ะใช้สูตรนี้ได้หมดเลยเรียกว่างามกันตั้งแต่เริ่มปลูกกันเลยค่ะเพื่อนๆปลูกนะคะหนึ่งถุงค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆถามคุณพ่อค้าคุณแม่ค้านะคะเป็นดินใบก้ามปูนะคะจะดีมากๆค่ะเพื่อนจะดอกดกงามเลยต่อไปค่ะขี้ไก่ค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะคะเถ้าถ่านค่ะเร่งดอกได้ดีกำจัดเชื้อราทางดินแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆจ๋าไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยขี้เถ้าถ่านเลยค่ะเพื่อนๆอันดับต่อไปค่ะเป็นทรายค่ะทรายนะคะหนึ่งชามค่ะเป็นแกลบดำนะคะ ทำให้มะลิออกดอกดกออกดอกตึมได้ตลอดทั้งปีแบบง่ายๆนะคะ ด้วยผงชูรสเลยนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตจ้าเพื่อนๆจ้ะใส่ลงไปนะคะหนึ่งช้อนเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีแกลบดำนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ในดินปลูกเดี๋ยวนี้นะคะ คือเขาจะมีแกลบดำค่ะ ผสมอยู่เยอะอยู่แล้วค่ะส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันนะเพื่อนๆจ๋าแม่ก้อยผสมนะคะ ดินปลูกมะลิงามเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆโอเค ต่อไปค่ะกระถางมาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าก้อยใช้นะคะ เศษฝอยของเศษไผ่นะคะ ที่เราทำปิ้งไก่ค่ะเพื่อนๆลองก้นกระถางเลยค่ะ เพื่อนๆมีขุยมะพร้าวนะมีมะพร้าวสับนะได้เลยนะมีถ่านนะคะ
หรือคะ ไหน
ใส่ถ่านลงไปได้เช่นกันนะคะค่ะแม่ก้อยมีใบหูกระจงแล้วก็ใบก้ามปูค่ะเพื่อนๆจ๋าใส่ลงไปเลย
ไป
ในใบไม้เขาจะมีไนโตรเจนสูงค่ะมะลิของเพื่อนๆจะออกดอกได้อย่างสม่ำเสมอเลยค่ะเพื่อนๆใช้เทคนิคนี้เลยไปค่ะเราใส่ดินปลูกมะลิงามมะลิดกกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ไม่ใช่เพียงแต่มะลิงามนะ เพื่อนท่านไหนที่ปลูกทุเรียนนะทำดินปลูกทุเรียนสูตรนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆแตกใบแตกยอดได้ดีรากตึมกันแบบง่ายๆเลยค่ะ
เพื่อน
ต่อไปนะคะแม่ก้อยก็เจาะดินนะคะ เจาะหลุมตรงกลางนี้ค่ะเพื่อนๆมะลิด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่มะลิออกดอกดกออกดอกตืมแตกใบแตกยอดนะคะ แตกดอกได้ดีตลอดปีค่ะพร้อมกระถางนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่โอ้โห รากตึมค่ะเขาโตแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าอย่าอยู่ในไซส์กระถางเดิมนานค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยดู ปลูกเลยค่ะเพื่อนๆวางไว้ตรงกลางเลยนะคะ เพื่อนก็ใช้ดินปลูกมะลิดกนะคะกบอีกครั้งหนึ่งค่ะท่อวิเศษท่อมหัศจรรย์ท่ออาหารทางด่วนสำหรับมะลิมากันเลยค่ะเพื่อนๆให้เพื่อนๆนะคะ หันรอยบากแบบนี้นะคะ หันหันหานะคะรากของมะลินะคะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆคือมะลินะคะ ไม่ใช่เพียงแต่ต้องการปุ๋ยนะคะ อากาศนะคะ รากพืชต้องการเช่นกันค่ะเพื่อนๆรอยบากนะคะ หันหารากมะลิอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าหัน <laughs> อย่าหันรอยบากออกไปชนขอบกระถางนี้นะคะ เวลาให้ปุ๋ยเนี่ยเดี๋ยวปุ๋ยจะไปชนกระถางนะคะ เพื่อนๆต้องหันอย่างนี้นะคะ ใส่ปุ๋ยปุ๊บเนี่ยปุ๋ยจะได้โดนรากพืชเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้วางแบบนี้เลย อ่าเขาเรียกว่าท่อทางด่วนท่ออากาศสำหรับพืชค่ะ สูตรนี้ใช้ปลูกได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดเลยค่ะเพื่อนๆใส่ให้รอบๆเลยนะคะ ดินปลูกมะลิงามของเราค่ะเพื่อนๆ ปลูกมะลินะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นใบไหมคะมะลินี่ใบเยอะนะคะเพื่อนๆจ๋าต้องให้ลำต้นเขาโดนแสงแดดอะค่ะเพื่อนๆต้องให้เขาโปร่งๆอะค่ะเพื่อนๆจ๋ามะลิหมดรุ่นแล้วเพื่อนๆก็เด็ดใบตัดแต่งกิ่งก้านใบได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะก้านก็สำคัญค่ะตัดด้วยนะคะเพื่อนดูเห็นยอดมะลิอย่างนี้ไหมคะเพื่อนๆตัดเลย นี่ตัดอย่างนี้เลยนะคะ เป็นหนึ่งคืบอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆตัดเลยนี่ยอดมะลิค่ะเราที่เราตัดนะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆเด็ดใบล่างอย่างนี้นะ ไม่ต้องตัดทิ้งนะคะเพื่อนๆจ๋านี่เพื่อนก็ปักได้เลยค่ะ นี่เป็นดินนะคะ ผสมขุยมะพร้าวกับแกลบดำนะคะแม่ก้อยราดรดน้ำมาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วเพื่อนก็ ปักลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยยอดมะลิที่เพื่อนตัดแต่งกิ่งนะไม่ต้องทิ้งนะอยากได้กิ่งมะลิต่อไปอยากได้ต้นมะลิเยอะๆนะคะ ขยายพันธุ์กันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆปักลงไปเลยอย่างนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ บีบๆค่ะให้แน่นๆนะคะเพื่อนๆจ๋าอย่างนี้นะแล้วเพื่อนๆก็ใช้นะคะถุงครอบนะคะเพื่อนๆไม่ชอบถุงครอบนะคะให้เพื่อนๆวางไว้ที่ร่มลำไรนะคะแน่นปึ้งเลยค่ะเพื่อนๆนี่การขยายพันธุ์มะลิแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะคะก็รดน้ำนะคะวันละครั้งหรือสองครั้งนะคะก็ดูค่ะคือจับที่หน้าดินอ่ะถ้าหน้าดินแห้งเพื่อนๆก็รดเลยนะคะเพื่อนๆ
โอเค
นี่เลยจ้าวิธีปลูกมะลิจากยอดค่ะง่ายๆกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆอยู่ที่ประมาณนะคะเดือนครึ่งนะคะมะลิของเพื่อนๆก็จะออกรากเยอะรากตึมกันแบบง่ายๆเลยค่ะเราก็มาบำรุงนะคะมะลิให้ดกๆกันต่อรากฝอยของมะลิออกมากันแบบง่ายๆเลยค่ะเราใส่นะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะหนึ่งช้อนเลยค่ะเพื่อนๆหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะต่อหนึ่งกระถางใหญ่เพื่อนๆมีกระถางเล็กๆนะคะใช้เพียงหนึ่งช้อนชานะคะช้อนนี้เลยค่ะโรยที่ขอบๆนะคะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบๆรอบๆกระถางนี้เลยนะคะ เพื่อนๆใช่ค่ะแม่ก้อยใส่ปุ๋ยคอกที่แม่ก้อยหมักไว้นะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่ผสมถ่านแล้วก็เปลือกไข่นะคะเพื่อนๆจ๋าโรยลงไปเลยค่ะหนึ่งแก้วค่ะเพื่อนๆรอบๆเช่นกันนะคะให้รากฝอยของพืชค่ะเขาออกมาค่ะเพื่อนต้นจะได้โตต้นจะได้แข็งแรงไวๆนะคะเพื่อนๆแก้วต่อหนึ่งกระถางกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนนะคะเตรียมไข่มาเลยค่ะหนึ่งฟองค่ะฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนค่ะทำให้มะลิงามมะลิออกดอกดกแข็งแรงกันแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆไข่หนึ่งฟองค่ะเราตอกนะคะใส่ไปในท่อทางด่วนเลยค่ะเพื่อนๆนี่ฮอร์โมนไข่ใส่ไข่เพียงเดือนละฟองมะลิออกดอกดกมากนี่ค่ะเปลือกไข่ค่ะอย่าทิ้งค่ะเพื่อนๆใส่ไปในท่อทางด่วนเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆอันดับต่อไปค่ะเราใส่นะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะหนึ่งช้อนชาค่ะไปในท่อทางด่วนเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะคะ ใส่ไปเลยปุ๋ยหมักที่เรามีกันไว้นะคะใส่ลงไปค่ะหนึ่งถ้วยอย่างนี้นะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะวิธีปลูกมะลินะคะให้ออกดอกดกนะคะตั้งแต่เริ่มปลูกนะคะง่ายๆนะคะทำเพียงแค่นี้กันเลยนะคะอันดับต่อไปนะคะแม่ก้อยพาเพื่อนๆทำปุ๋ยบำรุงนะคะให้มะลิดกสุดง่ายด้วยกันเลยค่ะอุปกรณ์ดังต่อไปนี้เลยค่ะแรกนะคะเพื่อนๆตักกะปิมาเลยนะคะครึ่งช้อนโต๊ะอย่างนี้นะคะไปละลายน้ำด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแม่ก้อยละลายกะปิในน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าอ่าแล้วเพื่อนๆก็ใส่กะปินะคะลงไปในน้ำซาวข้าวเลยนะคะน้ำซาวข้าวนะคะอยู่ที่นะคะหนึ่งลิตรนะคะเพื่อนๆเทใส่ลงไปเลยจ้า ไปนะคะให้เพื่อนๆใส่โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆชูกำลังเลยค่ะเพื่อนๆดอกดกดอกไม่ร่วงนะคะดอกไม่แข็งแรงนะคะ ทำให้ดอกสวยค่ะไม่เป็นโรคนะคะมะลิเป็นดอกสีม่วงค่ะด้วยฝานี้เลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะคะ จ้ะ ใส่ปุ๋ยทั้งหมดค่ะลงไปในถังนี้เลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ผสมต่อน้ำนะคะสิบลิตรนะคะเพื่อนๆปุ๋ยเสร็จแล้วเราก็มาใช้กันเลยค่ะเพื่อนจ๋านี่มันก็ใส่ขันใหญ่เลยนะคะนี่เราก็มาบำรุงที่ต้นมะลิเลยค่ะปุ๋ยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆลงไปในท่อทางด่วนเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย ใส่เต็มนะคะ ปุ๋ยนะคะ ลงสู่รากฝอยของต้นมะลิเป็นอย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆปุ๋ยของเราจะลงได้เร็วมากค่ะ หมดปัญหาเรื่องหน้าดินแข็งนะคะ ใส่ปุ๋ยลงไปแล้วนะคะ ต้นไม้พืชผักไม่งามไม่เจริญเติบโตเลยค่ะแม่ก้อยคอยลงละอย่าลืมนะคะ ฝานะคะเพื่อนก็นำมาด้วยนะ มาปิดฝาไว้แบบนี้นะคะปุ๋ยมะลิออกดอกดกนะคะ เราจะใช้สัปดาห์ละครั้งนะคะ ผลงานค่ะท่อทางด่วนมหัศจรรย์นี่เพื่อนๆดูค่ะ ผลงานค่ะนี่ต้นกะเพราที่แม่ก้อยใช้ท่อวิเศษท่อทางด่วนค่ะเพื่อนๆนี่ ใส่ไข่ใส่ผงชูรสไปแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ครบรอบหนึ่งเดือนนะคะแม่ก้อยก็ต้องมาพรวนดินแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยคอกเลยค่ะเพื่อนๆปุ๋ยคอกรอบๆโคนต้นเลยนะคะ อย่าลืมนะพรวนดินก่อนนะคะเพื่อนๆทำให้กะเพราของเพื่อนนะคะ ใบใหญ่นะคะ ต้นสูงโตเร็วนะคะ แข็งแรงนะคะ ใช้ค่ะปุ๋ยสูตรนี้ค่ะ ใส่ท่อทางด่วนเลยค่ะเพื่อนๆเต็มๆอย่างนี้เลยนะคะปุ๋ยยุบลงเร็วมากใส่รอบๆต้นด้วยนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้ะดูยังไงค่ะว่าต้นพืชของเรารับปุ๋ยดีไหมนะคะ นี่ให้ดูที่ใบเลยค่ะ ใบกลางใบใหญ่ใบสวยนะคะ นี่เพื่อนๆโอ้โหโอ้โห สำหรับมะลินะคะมะลิหรือกะเพรานะคะ จะมีแมลงนะคะ มารบกวนนะคะ จะเกิดอาการใบหงิกใบงอและมีเชื้อรานะคะแม่ก้อยใช้สิ่งนี้นะคะแม่ก้อยใส่ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ คืออะไรคะแม่ก้อยคือแม่ก้อยใช้นะคะ เป็นปูนแดงนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะใหญ่ๆนะคะ ต่อน้ำนะคะหนึ่งถึงสองลิตร แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ เพื่อนๆก็จะได้น้ำปูนแดงใสๆอย่างนี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เทใส่ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นแล้วแม่ก้อยก็ใส่นะคะ น้ำกระเทียม น้ำกระเทียมหมักอะค่ะเพื่อนๆหนึ่งฝานะคะ ต่อฟอกกี้ที่ฉีดพ่นอย่างนี้เลยนะคะนำค่ะสูตรนี้ค่ะมาฉีดพ่นนะคะทำให้ยอดมะลินะคะ และต้นไม้พืชผักทุกชนิดค่ะ ยอดและใบแข็งแรงค่ะ เร่งการออกดอกได้ดีนะคะนี่ไม่มีเพี้ยไม่มีแมลงมากวนค่ะการอาการนะคะมะลิของเพื่อนๆนะคะ
ป้อง
เป็นดอกสีม่วงนะคะเพื่อนๆหนอนเจาะดอกมะลิค่ะเพื่อนๆจ๋า
กัน
ที่เป็นปูนแดงกับ น้ำกระเทียมนะคะเพื่อนๆกันแมลงวันทองได้ดีมาก เพราะว่าแมลงวันทองชอบกะเพรามากๆค่ะสำหรับเคล็ดลับนะคะ การฝังขวดแบบนี้นะคะ เดือนนี้เพื่อนๆฝังขวดฝั่งนี้นะคะ เดือนต่อไปเพื่อนๆก็สลับมาทางนี้ เดือนต่อไปก็มาทางนี้นะคะ สลับจุดไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ไข่เพียงเดือนละฟองค่ะรับการปลูกมะลิให้ออกดอกดกตลอดปีนะคะ เพื่อนๆลองนำสูตรนี้นะคะ ไปใช้กันดูนะคะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะมะลิบ้านใครยังไม่ดกนะคะทำขวดแบบนี้กันเลยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ